สวัสดีครับในเรื่องมังกรหยกเนี่ยมีตัวละครอยู่มากมาย หลายตัวเนี่ยก็เป็นที่ชื่นชอบของคนดู ต่อให้ทำเรื่องไม่ดีต่อให้นิสัยไม่ค่อยดีแต่ว่าคนดูก็ยังชอบ ในขณะเดียวกันก็จะมีหลายตัวที่คนดูไม่ค่อยถูกใจแม้จะอยู่ฝั่งดีก็ตาม อย่างเช่นพวกเจ็ดประหลาดกังหนำหรือว่าพวกเจ็ดจอมยุทธชวนจิน ไม่ว่าจะไปอ่านคอมเมนต์ที่ไหนมักจะเห็นว่ามันจะมีแฝงการแซะการดูถูกการด้อยค่าอยู่เนืองๆทั้งที่พวกนี้ก็อยู่ฝั่งพระเอก แล้วก็เป็นจอมยุทธคุณธรรม ช่วยเหลือคนมาก็มากมาย นั่นก็แปลว่าคนดูจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวกับความดีเลว อาจจะเกี่ยวกับ character ว่ามันมีเสน่ห์มากพอหรือเปล่า หรือไม่ก็เกี่ยวกับความเก่งซะมากกว่า เพราะว่าอาจจากคอมเมนต์เนี่ยเวลาโดนแซะหรือโดนด่า ก็มักจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังฝีมือ มันจะบอกว่าไม่เก่งกระจอกหรือว่าดีแต่รุมอะไรแบบเนี้ย ทีนี้มันก็น่าสงสัยว่าแล้วเจ็ดชวนจีนเนี่ยไม่เก่งเหรอ พวกนี้เป็นลูกศิษย์ของเฮงเต็งเอียง ซึ่งก็ถือว่าเคยเป็นจอมยุทธอันดับหนึ่ง ดังนั้นลูกศิษย์ของเขาเนี่ยก็ควรจะเก่งสิ ต่อให้ไม่เก่งทุกคน แต่ว่าคนที่เก่งที่สุดอย่างคูชู่กีก็น่าจะเก่งหรือเปล่า ทำไมหลายคนถึงบอกว่ากากล่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กัน ผมพูดถึงภาพรวมไว้ก่อนเลยนิดนึงว่าจะเก่งหรือกากเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเรามองในมุมกว้างหรือว่าแคบแค่ไหน ซึ่งผมก็จะอธิบายให้ฟังดังนี้นะ คือยุทธจักรในยุคมังกรหยกภาคแรกเนี่ยมันก็จะมีพรรคมีสำนักอยู่มากมาย และหนึ่งในสำนักที่โดดเด่นและมีชื่อเสียงที่สุดในเวลานั้นก็คือสำนักชวนจิน ก็น่าจะตีคู่มากับพรรคยาจก เรียกได้ว่าถ้าเปรียบแต่ละสำนักเป็นยอดเขาแต่ละลูก ในเรื่องความดังและพลังฝีมือ ชวนจินเนี่ยก็คือยอดเขาที่สูงที่สุดลูกหนึ่งในยุทธภพ และคนที่ยืนอยู่บนจุดสูงที่สุดของยอดเขาที่สูงที่สุดก็คือคูชู่กี่ คนที่เก่งกว่าเขาที่ยังโลดแล่นอยู่ในยุทธจักรเนี่ยมีน้อยมากๆ ก็อาจจะมีพวกบัวเถียวฮวงตั้งเฮงฮวง นอกนั้นหาคนเทียบเขายากมาก เรียกได้ว่าเขาเป็นจอมยุทธที่เก่งกว่าคนนับหมื่นนับแสน ไปที่ไหนคนก็เกรงใจ ในนิยายยังบรรยายว่าคูชู่กีมีเกียรติภูมิสถานทั้งเหนือใต้ ไม่ว่าผู้ใดล้วนเกรงขาม แต่ว่าโลกนี้ยังมีจอมยุทธเร้นกายอยู่อีกหลายคน บางคนเนี่ยก็อาจจะไปสาบานว่าจะไม่ออกจากเกาะ ก็เลยหายไปเป็นสิบปี บางคนก็อยู่ที่ห่างไกลไม่ได้เข้าจงหยวนมาเกือบยี่สิบปี บางคนก็ไปบวชหรือว่าบางคนก็ถูกขังอยู่บนเกาะอะไรก็แล้วแต่ ผมกำลังพูดถึงเหล่าจอมยุทธสี่ทิศนั่นเอง แล้วก็รวมไปถึงคนอื่นๆอย่างเช่นกุ้ยเจ๋งที่เก่งขึ้นมา หรือว่าจะเป็นคิ้วโชยิมหรือจะเป็นจิวแป๊ะทง อาจจะรวมถึงเอ็งโกไปด้วยก็แล้วแต่ ซึ่งพวกนี้บางคนเก่งอยู่ในระดับที่ถ้าบอกว่าคูชู่กี่ยืนอยู่บนยอดเขาที่สูงที่สุด ไอ้พวกนี้ก็คือบินอยู่บนฟ้าเลยอ่ะ อยู่บนก้อนเมฆก้อนที่สูงที่สุด คือเก่งกว่าเยอะมาก เยอะในขณะที่ว่าคูชู่กีกับพรรคพวกอีกหกคน ใช้ค่ายกลดาวเหนือซึ่งคิดมาอย่างดี ยังทำได้แค่เสมอกับคนระดับนี้ ดังนั้นถ้าสู้กันตัวต่อตัวนะต้องบอกว่าฝีมือเนี่ยห่างกันคนละชั้น ทีนี้ประเด็นมันก็อยู่ตรงที่ว่าเวลาแต่งนิยายเนี่ยเรื่องราวมันก็มักจะวนเวียนอยู่กับพวกตัว top top ที่เก่งที่สุดในเรื่อง ดังนั้นถ้าเรามองแค่กลุ่มคนที่มีบทบาทในเนื้อเรื่องคูชูกีก็ถือว่าอยู่ในระดับล่างๆดังนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือว่าเรื่องผิดอะไรถ้าจะมีคนมองว่าฝีมือเขามันก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเรามองในภาพกว้างกว่านั้นในยุทธจักรที่มีชาวยุทธอยู่นับหมื่นหรือว่านับแสนเนี่ยคนที่จะเก่งกว่าคูชูกีอาจจะมีไม่ถึงสิบคนด้วยซ้ำแบบนี้จะเรียกว่าไม่เก่งมันก็จะแปลกๆป่ะ จะเห็นว่ามันอยู่ที่มุมมองเหมือนกันผมลองเปรียบเทียบนะถ้าสมมุติว่ามีคนไทยคนหนึ่งเป็นนักกีฬาอะไรสักอย่างอาจจะเป็นเทนนิสเป็นกอล์ฟเป็นแบดอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาอยู่ในอันดับที่สิบของโลกเชื่อว่าจะมีคนไทยจำนวนหนึ่งที่ชื่นชมว่าเขาเก่งเขาสร้างชื่อเสียงกับประเทศแต่ในขณะเดียวกันก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่มองว่าเอาแค่ที่สิบเองเหรอทำไมกากจังเก่งจริงต้องที่หนึ่งสิ ถามว่าฝั่งไหนมองผิดผมว่าก็ไม่ผิดทั้งคู่นะคือถ้ามองในมุมกว้างๆวัดจากนักกีฬาประเภทนั้นที่อาจจะมีอยู่นับพันนับหมื่นการได้อันดับที่สิบเนี่ยก็ถือว่าเก่งมากแล้วแต่ถ้ามองแคบลงมาแค่สิบอันดับแรกการได้ที่สิบมันก็คือที่โหลนี่หว่าในกรณีของคูชูกีก็เหมือนกันมันอยู่ที่เรามองกว้างหรือมองแคบแค่ไหนและผมคิดว่าจะมองยังไงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราชื่นชอบตัวละครนั้นด้วยหรือเปล่าถ้าเราชอบเนี่ยเราก็จะมองในมุมบวกใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่ชอบเราก็จะมองไปทางลบอย่างเช่นประเด็นเรื่องการรุมหรือว่าหมาหมู่ถ้าเป็นตัวละครที่เราชอบอย่างก๊วยเจ๋งอึ้งยงตอนที่รุมฮิวโชยิมหรือว่าเอี้ยก้วยเสี่ยวเหลืองนึ่งตอนที่รุมกิมลุ้นหรือว่าจะเป็นเล็กคู่ชงกับพรรคพวกรุมตรงฟางปูป้ายก็ไม่เห็นจะมีใครว่าหมาหมู่แต่ว่าพอเป็นช้วนจีนรุมอึ้งเอซือจะเห็นว่าโดนแซะประเด็นนี้อยู่บ่อยๆทั้งที่ตัวคูชูกีเองเนี่ยก็โดนรุมอยู่บ่อยๆเหมือนกันและเขาก็ไม่เคยบ่นนะเขาก็รับมือได้ อย่างเช่นตอนที่สู้กับพวกตัวร้ายนะตอนนั้นก็จะมีเอาเอี้ยงเค้กมีหัวทงไฮแล้วก็แพเลี่ยงโฮ ในนิยายบอกว่าเอาเอี้ยงเค้กกับหัวทงไฮหนุนเนืองมาจากทางซ้ายขวาตรงเข้าช่วยเหลือแพเลี่ยงโฮคูชูกีพบพานศัตรูเข้มแข็งกลับคึกคักขึ้นอักโขใช้เงาฝ่ามือพลิ้วพรายประกายกระบี่แร่แป๊ปราบยิ่งต่อสู้ยิ่งรวดเร็วว่องไวคูชูกีอาศัยหนึ่งต้านรับสามหาได้เพียงพล้ำเป็นรองไม่ หรือจะเป็นตอนแรกที่เจอเจ็ดประหลาดกลางหนำนั่นก็เจ็ดรุมหนึ่งเขาก็ไม่บ่น หรือจะเป็นตอนท้ายเรื่องที่ยอดเขาหัวซัวก็ไปเจอกับพวกซั่วทงเทียนเล้งตี่ซิงหยินอันนี้ก็เป็นสี่รุมหนึ่งจะเห็นว่าเขาก็โดนรุมเยอะเหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยจะมีใครพูดถึง ในความเห็นผมนะผมว่าจะบอกว่าคูชูกี่ไม่เก่งมันก็โอเคถ้าเทียบกับตัว top top แต่มันคงจะไม่ถึงกับขั้นกากหรอกมั้ง ตัวกิมยงผู้แต่งเองเนี่ยเขาก็เขียนให้เกียรติตัวละครนี้อยู่เพราะว่าเขามีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ฉากที่ได้โชว์เนี่ยก็มีอยู่ไม่น้อยอย่างตอนที่กินเหล้าแล้วก็สามารถรีดออกมาจากทางเท้าได้เนี่ยโอ้โหนี่ต้องระดับต้นอีนะถึงทำได้ หรือถ้าพูดถึงคนเก่งมากๆระดับอึ้งเอซือจะมีสักกี่คนที่พอจะโจมตีให้เขาเจ็บได้แต่คูชูกีเคยทำได้แม้ว่าจะเป็นตอนที่เอ่ออึ้งเอซืออาจจะประมาทก็เถอะในนิยายบอกว่า พลังฝีมือของคูชู่กีจัดอยู่อันดับแรกในเจ็ดบรรพชิตช้วนจิน ถ้าโบกปาดนี้กล้าแข็งยิ่ง อึ้งเอซือประมาทศัตรูเกินไป กับถูกแขนเสื้อปาดใส่ทรวงอกปวดแป๊บคาหนึ่ง รีบโคจรพลังคุ้มครองตน เออ อย่างน้อยเนี่ยก็สามารถทำให้อึ้งเอซือรู้สึกปวดแป๊บขึ้นมาได้แป๊บหนึ่ง ซึ่งน้อยคนนะที่จะทำได้ ถ้าไม่ใช่พูดในระดับเดียวกันนะ ผมว่ากรณีความเก่งของคูชูกีเนี่ยก็คล้ายๆกับอีกหลายตัวละครแหละ อย่างพวกลูกศิษย์ของอิเต็งไต้ซือ ที่บางคนมองว่าไม่เห็นจะเก่งเลยฝีมือไม่เท่าไหร่ มันก็จริงถ้าไปเทียบกับพวกที่มันเก่งเว่อร์ๆซึ่งก็มีอยู่ไม่กี่คน แต่ถ้าเทียบกับจอมยุทธทั่วไป ในตอนภาคสองเนี่ยเขาอยู่ในระดับที่เป็นตัวแทนของชาวยุทธในตอนที่พวกมองโกมาท้าประลอง ดังนั้นในยุทธจักรเขาก็เป็นตัวท็อปเหมือนกัน ยอดฝีมือที่จะเก่งกว่าเขาเนี่ยก็มีไม่เยอะหรอก หรือจะเป็นพวกสี่ตัวร้ายที่ในซีรีส์มันจะเอามาทำให้เป็นตัวตลก แต่พวกนี้อยู่ในระดับที่ในนิยายใช้คำว่ายอดฝีมือแห่งยุคเหมือนกัน แม้กระทั่งพวกเจ็ดประหลาดกังหนำ พวกนี้ก็ถือว่ามีอิทธิพลอยู่ในดินแดนกังหนำ ซึ่งกังหนำเนี่ยมันกว้างมากนะ ถ้าเทียบกับชาวยุทธทั่วไปเขาก็ถือว่าเขาเหนือกว่าชาวยุทธนับพันนับหมื่นอยู่เหมือนกัน อะไรผมสรุปอีกรอบละกัน ผมว่าการที่ใครจะมองว่าคูชูกีเก่งหรือว่ากาก มันก็มองได้ทั้งสองแบบ ถ้ามองแคบๆแค่กลุ่มตัวละครที่มีบทบาทในเรื่อง ซึ่งแน่นอนว่ามันจะเป็นตัวที่มันเก่งเว่อร์ๆแบบนั้นคูชูกิก็ถือว่าอ่อนกว่าหลายคนในนั้น แต่ถ้ามองในภาพกว้างเทียบกับชาวยุทธทั้งยุทธจักร เขาก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งมากๆคนหนึ่ง แล้วคุณล่ะมองในมุมไหนยังไงคิดว่าเก่งหรือว่าไม่เก่งหรือว่ากากไปเลย ก็คอมเมนต์มาได้เต็มที่นะ แล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สนับสนุนช่องด้วยครับ คลิปนี้จบเท่านี้ไปแล้วสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ